สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการแกะรอยกราฟเปิดตำราเทรดนะครับประจำวันที่2นะครับ2เดือนมิถุนายน 2563 นะครับวันนี้มาดึกนิดนึงนะครับพอดีติดธุระทั้งวันเลยนะฮะก็นะเพิ่งจะเสร็จแล้วก็มาเปิดกราฟดูเมื่อสักพักนี้เองนะฮะก็เจอก็เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะครับลงมาซะแบบแดงเลยนะฮะ แท่งที่ไม่คาดคิดนะครับมันแสดงให้เห็นว่านะครับมันเป็นเกมของเจ้ามือล้วนๆนะฮะเจ้ามือล้วนๆเลยนะฮะ การที่เราจะเอาชนะเจ้ามือในลักษณะนี้นะฮะ น่าจะนะครับการเล่น Bitcoin นี้คงต้องเล่นสั้นนะฮะคงต้องเล่น หมายถึงว่าถ้าในส่วนของคนที่เล่นเลเวลเลทสูงๆนะแต่คนที่นะถือ spot นะไม่น่าห่วงนะครับยังคงถือได้อยู่นะยังมีโอกาสนะฮะ ถือ spot นี่ปลอดภัยนะฮะเล่นกันแบบชิวๆนะครับส่วนคนที่เล่นเลเวลเลทสูงๆก็อย่างที่ผมบอกนะฮะคลิปที่แล้วนะฮะผมบอกว่าการขึ้นมาเนี่ยครับถึงคือ target ของคลิปที่แล้วผมมองว่าแค่ 9,900 นะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้มันดันทะลุขึ้นมาถึง 14,000 เนี่ยนะฮะเหนือความคาดหมายนะฮะซึ่งมันบังเอิญไปตรงกับ มุมมองก่อนหน้าโน้น เคยเพื่อนๆจำได้ไหมที่ผมบอกว่าไอ้ชุดเนี้ยมันขึ้นมาเป็นเนี่ยขึ้นมาเท่ากันเป๊ะแล้วผมคาดการณ์ว่าตัวนี้มันอาจจะขึ้นมาเท่ากัน แต่บังเอิญว่า มันมีอะไรให้เราต้อง มาดึงความคิดนั้นหลุดไปนะฮะเพื่อนๆสังเกตไหมว่าเนี่ยที่ผม mark ไว้ไอ้ 14,000 นะฮะ ไอ้จุดเนี้ยมันขึ้นมาเป๊ะพอดีมันเป็น ABC ขึ้นมาลักษณะในรูปแบบของซิกแซกเลยนะฮะ คือไอ้ตัวเนี้ยถ้ามันขึ้นมาเป็นซิกแซกเนี่ยนะฮะ คือตัวเนี้ยถ้ามันเป็นขึ้นมาเป็นซิกแซกเนี่ย แสดงว่าไอ้ชุดที่เรามองกันใน time frame เล็กที่ว่าเป็น1เนี่ยมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของชุดเนี้ยนะฮะ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของชุดเนี้ยนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับถ้าตัวนี้ขึ้นมาเป็นซิกแซกแบบนี้แล้วการลงมาใน time frame เล็กมันลงมาเป็นลักษณะแบบ คือตอนแรกตอนเมื่อเช้าเนี่ยผมเห็นมันลงมาเป็นลักษณะ5ขึ้นเล็กๆใน time frame 15 นาทีนะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้เข้าไปดูอีก แล้วพอมาดูอีกทีหนึ่งมันทิ้งตัวลงมาลักษณะอย่างนี้นะแสดงว่าชุดนี้มันขึ้นมาเป็น A B C ลักษณะเนี้ยนะฮะ หมายความว่าเป็นอะไรได้มั่งนะครับ ถึงกับต้อง ดำดิ่งลงเลยไหมนะฮะ ก็ยังพอมีโอกาสนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตรงนี้มันเป็น จุดที่นะครับเราต้อง ต้องนิ่งสักพักหนึ่งก่อนนะฮะต้องให้ชุดคลื่นตรงนี้นะครับมันเฉลยก่อนนะฮะเพราะว่าการที่ลงมาเป็น engulfing อย่างเงี้ยนะครับมันมีความ bearish สูงพอสมควรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ยังมุมมองในการขึ้นต่อได้อยู่นะยังขึ้นต่อได้อยู่นะฮะตราบใดนะครับที่ไม่หลุด trend line ตัวนี้นะครับสีชมพูเนี่ยเพื่อนๆดูหรือสีขาวนะครับเพราะว่าสังเกตแล้วมันขึ้นมาเป็น channel นะฮะ เอาเป็นเส้นสีขาวนี่ดีกว่านะครับ EMA ใน time frame day นะครับผมสัก 50 นะฮะแต่เอาเข้าจริงแล้วนะครับ จุดรับสำคัญก็คือยังอยู่ตรงนี้นะฮะยังอยู่ตรงนี้นะฮะ ตรง EMA 200เนี่ยครับ EMA 200เนี่ย เป็นจุดรับที่ จะยืนยันในการที่จะ bearish แล้วล่ะถ้ามันหลุดมาขนาดนี้นะฮะมันก็ต้องลงนะฮะแต่การที่จะขึ้นยังมีโอกาสอยู่นะฮะยังมีโอกาสอยู่โดยการขึ้นในลักษณะแบบนี้มันคือ จะขึ้นแบบไหนนะถ้า ไอ้จุดเนี้ยถ้ามันเริ่มต้นจากตรงนี้นะ เพราะว่าด้วยความที่ดีกรีมันเท่ากันเป๊ะเลยในรูปแบบของซิกแซกเนี่ยนะฮะ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ ฮะ ผมเห็นว่าตัวนี้มันเป็น 3 คลื่น เพื่อที่จะเป็น คือถ้าตัวนี้เป็นคลื่น 5 ของชุดทั้งหมดเนี่ยนะฮะใน time frame day เนี่ยคือเพื่อขึ้น 5 ของชุดเนี่ย มันเป็น ending diagonal ได้ไงมันเป็น ending diagonal ได้ โดยที่ตอนแรกเราวิเคราะห์กันแค่จุดนี้มาตรงจุดไอ้ 9,900 เนี่ยนะฮะคือมองตัวแรกถ้า time frame ย่อยมันจะเป็น มันขึ้นมาแล้วเนี่ย มันขึ้นมาแล้ว 3 ขึ้นแล้วเรากำลังวิเคราะห์กันว่ามันจะขึ้นไปอีกชุดเป็น ending ในชุดเล็กๆนะฮะ ในจุดเนี้ยนะครับใน time frame เล็กอ่ะ เดี๋ยวผมหาให้ดู ไอเนี้ยครับคือรูปที่ผมโพสต์เมื่อเช้าคือลงมาเห็นไอตัวชุดที่มันลงมาเนี่ยฮะไอชุดเล็กเนี่ยมันลงมาเป็น5คลื่นนะครับ คือผมคาดการณ์ว่าตัวนี้มันจะลงมาเป็นซิกแซกคือลงมาเป็นเนี่ยเป็นสีน้ำเงินเนี่ย A B C เนี่ย ตอนแรกคิดว่าจะ รับอยู่แถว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 หมื่นหมื่นต้นๆเนี่ยนะฮะถ้ารับไม่อยู่ก็จะลงมาเป็น double zigzag แถวแถว 9,700 นะฮะ คิดว่าอย่างนั้นนะครับคิดว่าถ้าลงมาแล้วเกิด divergence ข้างล่างแล้วค่อยเข้า position นะครับ คือมุมมองนะคิดไปอย่างนั้นนะฮะ เพราะว่าตอนแรกที่เรามองกันว่าตัวนี้ขึ้นมาเป็น1นะฮะลง2นะฮะขึ้นมาตัวนี้3แล้วกำลังขึ้นไปขึ้น5ของชุดเนี้ยนะฮะ คือตอนแรกเรามองกันเป็นลักษณะอย่างนั้นนะแล้วตัวเนี้ยที่ขึ้นมาจะเป็น A คือเป็น 1 2 ลักษณะ ending ของชุดขึ้น 5 ย่อยตรงเนี้ยคือเป้า target ก็คือแถวแถว 9,900 นะแต่บังเอิญว่าอยู่ๆขึ้นมันพุ่งขึ้นมาลักษณะอย่างเงี้ยนะครับขึ้นมาเป็น3ขึ้นลักษณะอย่างเงี้ย ก็เลยนะครับก็เลย เมื่อเช้านี้ก็เลยยังไม่ได้ดูละเอียดอะไรมากพอดีติดธุระนะครับก็เลยคาดการณ์ว่าชุดนี้มันน่าจะขึ้นไปอีก1คลื่นเพื่อจบ5ของไอ้ชุดนี้นะครับ แต่ปรากฏว่านะครับปรากฏว่า พอชุดนี้ลงมาเพื่อที่เป็น4เนี่ย คือจริงๆมันลงมันล้นจนเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นมุมมองนี้ก็เลยต้อง invalid ไปนะฮะไม่ใช่นะ เราต้องกลับมา ดูในชุด มุมมองใหม่ละ แล้วชุดมุมมองที่เราจะมองกันต่อไปคือยังไงนะครับก็คือเนี่ยครับ คือไอ้ชุดที่ขึ้นมาเนี่ยนะฮะ นะฮะเดี๋ยวขยายหน่อยนะครับ ดูเป็น4ชั่วโมงดีกว่าน่าจะเห็นชัดเจนกว่านะครับ เดี๋ยวคุยกันตรง1 one day นี่ก่อนนะฮะคือ1วันเนี่ยนะฮะdaily นะฮะ เพื่อนๆต้องมองตัวนี้ด้วยนะครับถ้าหลุด กรอบตรงนี้นะครับ กรอบราคาแถวๆ 8,900 ลงถ้าหลุดลงมาเนี่ยนะฮะหรือง่ายๆนะครับหลุด EMA 21 วันเนี่ยสีเขียวเนี่ยลงมาเนี่ย โอกาส bearish ก็จะมีสูงนะฮะโอกาส bearish ก็จะมีสูงเพราะฉะนั้นชุดนี้เราก็จะมามองกันอีกทีหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมมองว่าน่าจะรับอยู่นะฮะ ผมมองว่าน่าจะรับอยู่นะฮะก็คือถ้านะครับตรงนี้มันขึ้นมาตรงนี้จบเป็น1ลง2ลักษณะของ3คลื่นลักษณะนี้นะฮะ มีโอกาสที่จะขึ้นไปเป็นลักษณะ ending diagonal นะฮะ มีโอกาสที่ขึ้นเป็นลักษณะ ending diagonal นะฮะ คือจะขึ้นไปเป็น3คลื่น ทั้ง ในชุดใหญ่เลยนะครับ คือที่คลิปที่แล้วเราพูดคุยกันแค่ไอชุดนี้นะชุด1สีทองเนี่ยฮะแต่ตอนนี้นะครับเรามามองชุด ending diagonal ในชุดใหญ่เนี่ยนะฮะ คือชุดสีทองทั้งชุดเนี่ยนะฮะ ซึ่งมีโอกาส ยังมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ คือ การลงมาเนี่ยนะมันมีโอกาสที่จะเป็นคือ ชุดนี้มันเป็นซิกแซกในรูปเล็กนะฮะก็คือเมื่อเช้าเราดูเห็นว่าลงมาเป็น5คลื่นเล็กๆแล้วนะฮะแล้วมันเป็น ลักษณะของelongate zigzag นะฮะ elongate zigzag นี่ มันจะลงมาได้ลึกนะฮะลึกมากนะ ไอเนี่ยครับคือ <coughs> ไอส่วนของเมื่อเช้าเนี่ยครับที่เรามองกันตัวเนี้ยนะครับคือถ้าตัวเนี้ยนะครับเป็น elongate zigzag เนี่ยนะครับ elongate zigzag นี่มันจะยาวได้ถึงนะครับ 161.8 นะฮะ 161.8 นะเนี่ยครับ ขอเป็นการวัดแบบ external นะฮะเป็นการวัดแบบ external นะฮะก็คือยาวได้ถึง 161.8 หรือมากกว่านะฮะซึ่งตัวเนี้ยนะฮะ มันทะลุมา 161.8 เกือบ 261.8 นะ มันก็มีโอกาสที่ตัวนี้จะเป็น elongate zigzag นะฮะ คือถ้าหากแล้วมันลงมาเนี่ยมันยังไม่หลุด trend line ตัวเนี้ยสีขาวเนี่ยเห็นไหมสีขาวกับสีเหลืองคาดกันอยู่เนี่ยนะครับ หรือแม้กระทั่งไอ้ trend line ชุดใหญ่ตั้งแต่ต้นขึ้นมาเนี่ยไอ้ตรงสีชมพูเนี่ยนะ ก็มันก็ยังไม่ได้หลุดสักทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ยังมีโอกาสที่จะรับอยู่นะฮะ คือไอ้ส่วนของที่เรามองกันมาตั้งแต่ต้นก็คือตัวนี้เรามองก็เป็น1เนี่ยนะ ตรงจุดนี้นะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของคลื่นชุด ที่ลงมาเนี่ยก็ได้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าถ้าตัวนี้นะครับตัวนี้กับ ชุดนี้ขึ้นมาเนี่ยอย่างที่ผมวัดให้เพื่อนๆดูเนี่ยฮะไอ้ตัวเนี้ยนะ คือมันขึ้นมาเป๊ะมากอะเป๊ะมากนะ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าคลื่นชุดเนี้ยขึ้นมาเนี่ยนะครับ1 2 3 4 5เนี่ยนะครับ แล้วตัวนี้เป็นซิกแซกซิกแซกยังไงตัวนี้ลงมาเป็นเนี่ย1 2 3 4 5แล้วก็ขึ้นมา3คลื่นแล้วก็ลงมา5คลื่นตรงเนี้ยนะตัวนี้เป็นซิกแซกเชื่อมแล้วขึ้นมา คือตัวนี้เรามองว่าเป็น1 2แล้ว มันขึ้นมาเป็น mono wave จบ5เลยได้ไหมหรือ3มาจบตรงเนี้ยเนี่ยเห็นตรงนี้ไหมนะซึ่งดีกรีมันดีกรีคือบางทีถ้าหากเห็นเป็น3คลื่นแต่ว่าดีกรีมันได้เนี่ยมันก็อนุมานได้ว่ามันจบในชุดของมันนะ แต่ด้วยความที่นะครับ การที่เราถนัดในการนับไปทีละยึกยักยึกยักจนกว่าจะครบ5นะครับผมก็ยังมองว่ามันควรจะลงมาสักประมาณนี้แล้วก็ขึ้นไปอีก ชุดหนึ่งเพื่อที่จบแบบสมบูรณ์แบบนะแต่ด้วยดีกรีของมันเนี่ยนะฮะดีกรีของมันเนี่ยมันได้เลยคือเนี่ยเท่ากันเป๊ะเพราะฉะนั้นจุดนี้อาจจะไอ้คลื่นชุด ที่เป็นคลื่นหนึ่งที่เรามองกันมาเนี่ยนะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของคลื่นชุดนี้นะฮะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของคลื่นชุดนี้นะ ก็คือคลื่นชุด เนี่ยทั้งชุดเนี่ยมันเป็นส่วนเดียวกันนะตรงจุดนี้นะฮะ เพราะหากการนับคลื่นเนี่ยถ้าผิดจุดใดจุดหนึ่งไปนะการนับต่อไปมันก็จะผิดไปเลยนะ ก็มีโอกาสที่ชุดนี้มันจะเป็นลักษณะนี้คือตรงนี้มันเป็นชุดเดียวกันแล้วชุดเนี้ยนะครับที่ขึ้นมาเนี่ยเป็น A B C เพื่อเป็น1ของชุด ending diagonal แล้วตัวนี้เป็น A B C เพื่อเป็น2นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรายังไม่ confirm นะฮะต้องรอดูนะฮะรอดูสถานการณ์ก่อนนะครับว่า สถานการณ์พรุ่งนี้จะเป็นยังไงต่อนะครับ แล้วก็คือเนี่ยครับมุมมองที่เรา กำลังพิจารณากันนะครับก็คือตัวนี้ขึ้นมาเป็น1นะฮะขึ้นมาเป็น1ในรูปแบบของตัวนี้ขึ้นมาเป็นซิกแซกเพื่อเป็น1นะฮะคือตัดตัวนี้ไปก่อนนะฮะเราลองตัดตัวไอตัวที่เรามองว่าตัวนี้เป็นไอเนี่ยชุดเนี้ยนะครับ ไอชุด เล็กๆตรงเนี้ยนะครับลองตัดไปก่อนให้มันเป็นชุดเดียวกันกับชุดนี้ดูดิ มุมมองนี้มันจะได้ไหมเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องรอดูนะครับว่าไอชุดเนี้ยลงมาเนี่ยนะครับ แล้วมันขึ้นมาเนี่ยเป็น3คลื่นไหมนะฮะ ถ้าหากมีการย้อนกลับขึ้นมานะฮะถ้าหากมีการย้อนกลับขึ้นมาถ้าไม่หลุด trend line ตัวนี้ลงมานะ เนี่ยถ้าไม่หลุด trend line ตัวนี้ลงมานะครับ ก็นะครับ ก็จะเป็นการนะครับน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นเมื่อมันขึ้นมาเป็นลักษณะ3คลื่นเพื่อมาเป็นคลื่น3แบบนี้นะฮะแล้วก็จะลง3คลื่นขึ้นมา3คลื่นเพื่อจบคลื่น5นะครับแถวแถว 12,000 นะฮะแถวแถว 12,000 เพื่อจบคลื่น5ชุดสีดำเนี่ยนะอันนี้คือมุมมองนะครับมุมมองณวันนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมมองว่าถ้าตรงนี้รับอยู่นะครับถ้ารับอยู่นะ ซึ่งจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราพูดคุยกันว่าพอมาถึง 9,900 เนี่ยผมก็ได้พูดบอกเพื่อนๆว่าให้ทำกำไรไปนะฮะในคลิปนะผมบอกชัดเจนนะครับว่าถ้ามันเลยขึ้นไปก็ช่างมันนะครับก็ปล่อยให้มันขึ้นไปนะครับแล้วรอจนกว่าการย่อจะจบนะฮะซึ่งก็หวังว่าเพื่อนๆจะรอจนกว่าการย่อจะจบซึ่งเมื่อมันลงมาขนาดนี้นะครับ มันก็นะครับ เราก็ถือว่ายังปลอดภัยนะครับเพราะว่าการรอการย่อจนจบเนี่ยมันจะทำให้เรา <coughs> คือพอขึ้นมาถึง TP ที่เราวางไว้นะครับอย่างผมบอก 9,900 เนี่ยถ้าเพื่อนๆออกนะครับ 9,900 นะ ก็ แล้วรอการย่อเนี่ยซึ่งมันก็ยังอยู่ในชุดของการย่ออยู่นะฮะ ที่ ให้ดูในรูปใน BitcoinScripture เมื่อเช้านะครับก็คือเราก็ยังรอคาดการณ์ว่ามันจะลงมาที่ 9,700 9,000 หมื่นต้นๆแล้วก็ชุดที่2ก็คือ 9,700 แล้วก็นะครับชุดที่3เนี่ยครับก็ค่อนข้างลงมาต่ำนะก็แถวๆเนี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับก็ประมาณนี้ก็น่า จะยังยืนอยู่ได้นะครับถ้ายืนอยู่ไม่ได้ก็เดี๋ยวเราค่อยมาพูดคุยกันพรุ่งนี้นะครับส่วนณตอนนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับยังมีโอกาสนะครับยังมีโอกาสที่จะขึ้นได้อยู่นะครับ แต่ว่าน่าจะขึ้นเป็นลักษณะ ending diagonal นะครับถ้าชุดนี้มันขึ้นมาเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเคสำหรับคืนนี้เอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ถ้ามีเวลาเดี๋ยวน่าจะสายๆนะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปเพราะว่าพรุ่งนี้ช่วงเช้ามีธุระเหมือนกัน ถ้าสายๆนะครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปใหม่อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ วันนี้คืนนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ